สัมพุชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พระพุทธิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ พระวันตุเม หลวงพ่อรวยวัดตะโก ปาฏิหาริย์แห่งความศรัทธา พุทธคุณหนุนโชคลาภ ร่ำรวยทันใจ แคล้วคลาดปลอดภัย คุณสามารถเป็นเจ้าของชุดหลวงพ่อรวย ปาสาธิโก เหรียญเสมา รุ่น รวย เก้าสิบเก้า ปี สองห้าหกสี่ ของแท้จัดสร้างจากวัดตะโก อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ของขลังพลังพุทธคุณสูง ได้แล้ววันนี้ที่ Rabbit shopping ที่แรกที่เดียว
รวยจริงๆค่ะ
รวย ปาฏิหาริย์
ท่านให้โชครวยสุดๆเลยค่ะ
บูชาแล้วรวยจ้า
ปาฏิหาริย์จริงๆค่ะ
แคล้วคลาดปลอดภัย เดินทางสบายใจ
บอกเลยเซตนี้รวยแบบปาฏิหาริย์เลยค่ะ
ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยโชคลาภ ร่ำรวยทันใจ ต้องบูชา ชุดหลวงพ่อรวย ปาสาธิโก เหรียญเสมารุ่นรวย เก้าสิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระอาจารย์เกจิชื่อดัง แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ในชุดบูชานี้ประกอบไปด้วย เหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโก เหรียญเสมารุ่นรวย เก้าสิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมกล่องเลี่ยมในกรอบทองเสมา สุมหน้าสิงเคลือบทอง ยี่สิบสี่ เค ประดับเพชรสวิต ซี แซด ยี่สิบห้า เม็ด มูลค่า สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท มาพร้อมสร้อยคอสีทองลายหวาย ความยาว ยี่สิบสี่ นิ้ว มูลค่า เก้าร้อย บาท ยังไม่พอ ขอมอบให้ไปอีกกับรูปเหมือนหลวงพ่อรวย ขนาดพกพาติดตัว มูลค่า หกสิบ บาท ยันมหามงคลสีแดงผืนเล็ก มูลค่า ห้าสิบ บาท ธูปเสี่ยงทายบันดาลโชค จำนวน สาม ชิ้น พิเศษไปมากกว่านั้น ถ้าโทรมาตอนนี้เป็น เก้าสิบเก้า สายแรก รับเพิ่มไปบูชาอีก กับเลดหลวงพ่อรวย ลงยาแดง ยันพุทธซ้อน ขนาบด้วยไก่ เนื้อโลหะผสม เคลือบทอง ยี่สิบสี่ เค ขนาดยาว เจ็ด นิ้ว มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท รวมทั้งหมด เก้า ชิ้น มูลค่ากว่า สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท เพื่อเป็นการฟื้นดวงชะตาพลิกชีวิต เราให้คุณรับไปบูชาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีจำนวนจำกัด สองร้อย ชุดเท่านั้น เพียงโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด สาม หนึ่ง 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 หรือเช่าบูชาง่ายๆ เพียงแอดไลน์ตาม คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านล่างหน้าจอ นั่งที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทาง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะ รวยรวยรวยแล้วก็รวยค่ะ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ เจอกับจุ๊บแจงแล้วก็กู๊ดดี้นะคะรับรองค่ะ
ครับ
คุณมีแต่รวยจริง ๆ ค่ะ เพราะวันนี้นะคะ เรามีวัตถุมงคลจากเกจิอาจารย์นะคะ รวมของแถมมากมายนะคะ ถ้าเกิดคุณโทรมาในการของเราค่ะ
แน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับสามารถเป็นเจ้าของชุดหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะครับอันนี้เป็นเหรียญเสมารุ่นรวย เก้าสิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับอันนี้สร้างนะครับจากวัดออกจากวัดเลยนะครับที่วัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับของขลังพลังสูงแบบนี้แน่นอนถ้าอยากเป็นเจ้าของต้องโทรมาที่เบอร์ด้านล่างครับ
โอ้โห บอกกล่าวกันเลยนะคะ ว่าเซตนี้มีอะไรกันบ้างนะคะเริ่มกันที่นะคะ
ครับ
เหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ ปาสาธิโก เหรียญเสมารุ่นรวย เก้าสิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มาพร้อมกล่องค่ะ เลี่ยมในกรอบทรงเสมาซุ้มหน้าสิงห์เคลือบด้วยทอง ยี่สิบสี่ เค ค่ะประดับด้วยเพชรสวิส
ครับ
ซี แซด ยี่สิบห้า เม็ดค่ะ
อืม
พิมพ์ชัดอักขระครบค่ะ จะตั้งบูชาหรือนำพกพาไปกับตัว ไม่ต้องกลัวเรื่องภัยพาน แถมยังให้โชคลาภกับคุณผู้ชมอีกด้วยนะคะ
แน่นอนนะครับคุณผู้ชมเข้าคู่กับสร้อยคอสีทองลายหวายความยาว ยี่สิบสี่ นิ้วใส่เข้าคู่กับเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับดูดีทั้งท่านชายและท่านหญิงเลยครับ
โอ้โห แล้วยังไม่พอนะคะกูดดี้ค่ะเรายังมอบเพิ่มไปอีกฟรีๆนะคะ
ครับ
อีกกว่า หก ชิ้นค่ะ เริ่มกันที่นะคะ รูปเหมือนหลวงพ่อรวยขนาดพกพาติดตัวค่ะพกพาติดตัวหรือขึ้นหิ้งบูชานะคะ
ครับ
มีแต่รวยรวยรวยแล้วก็รวยค่ะ
ยังไม่พอนะครับคุณผู้ชมฟรีไปอีกนะครับกับยันมหามงคลสีแดงผืนเล็กและยังรับเพิ่มฟรีๆไปอีกสามชิ้นกับธูปเสี่ยงทายบันดาลโชคเสี่ยงทายตัวเลขนำโชคนะครับจะจุดบูชาหรือจุดเพื่อแสวงหาเลขมงคลก็สามารถทำได้นะครับ
อ่าแล้วยังไม่พอนะคะ แต่สำหรับนะคะ เก้าสิบเก้า สายแรกที่โทรเข้ามาค่ะ ถือว่าเรามีบุญต่อกันค่ะ รับฟรีไปอีกค่ะ กับเลดหลวงพ่อรวย ลงยาแดงยันพุทธซ้อนค่ะขนาบด้วยไก่เนื้อโลหะผสม
ครับ
เคลือบทอง ยี่สิบสี่ เค ขนาดยาว เจ็ด นิ้ว ทั้งหมดนี้รับบูชาไปเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น อุ้ยคุ้มยิ่งกว่าคุ้มค่ะ ไม่ต้องคิดมากให้ลำบากสมอง เห็นเราถือว่าเรามีดวงสมพงษ์ต่อกันค่ะ
นี
ยกหูโท่รศัพท์มาโทรเลยค่ะ ได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ แล้ววัตถุมงคลเซตนี้จะพลิกชีวิตของคุณจริงๆค่ะ
ตั้งแต่ขายอาหารมานะคะ ยังไม่เคยเลยที่จะได้กำไร ขายพอแต่พอประทังชีวิต แต่ตั้งแต่ไปเช่าเหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นเสมา รวยเก้าสิบเก้านะคะ เชื่อไหมคะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ กำไร ปังปังปังทุกวันไอ้ที่เคยขาดทุนอะคืนทุนหมดแล้วค่ะ
เป็นคนที่ชอบเดินทางนะคะ ก่อนหน้านี้ได้ไปเช่าชุดหลวงพ่อรวยรุ่นเสมารวยเก้าเก้าปีหกสี่มาติดรถไว้ วันนั้นน่ะได้เดินทางไปต่างจังหวัดน่ะได้เกิดอุบัติเหตุนะคะรถลงข้างทางเลยค่ะ แต่คุณเชื่อไหมคนในรถไม่เป็นอะไรเลย ปลอดภัยทุกคน ดิฉันเชื่อว่าคงเป็นเพราะบารมีของหลวงพ่อรวยแน่ๆเลยค่ะ
หนูเป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ เมื่อก่อนไลฟ์สดไม่มีคนเข้ามาดูเลยจนกระทั่งเช่าบูชาชุดหลวงพ่อรวยรุ่นเสมารวย เก้าสิบเก้า ปี หกสี่ มานะคะ ตอนนี้ยอดขายมีทุกวันเลยค่ะ ปังๆค่ะ
ปกติทำงานขับมอเตอร์ไซค์อยู่บนท้องถนน บ่อยครั้งที่จะเจออุบัติเหตุ เจ็บตัวตลอดตั้งแต่ได้บูชาหลวงพ่อรวย เหรียญเสมารุ่นรวย เก้าเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รู้สึกอุ่นใจแคล้วคลาดปลอดภัยสำหรับการเดินทางมากครับ แต่ก็ต้องขับขี่อย่างมีสติด้วยนะครับ
ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยโชคลาภ ร่ำรวยทันใจ ต้องบูชาชุดหลวงพ่อรวยปาสาธิโก เหรียญเสมารุ่นรวย เก้าสิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระอาจารย์เกจิชื่อดังแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ในชุดบูชานี้ประกอบไปด้วย เหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโก เหรียญเสมารุ่นรวย เก้าสิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมกล่องเลี่ยมในกรอบทองเสมา ซุ้มหน้าสิงเคลือบทอง ยี่สิบสี่ เค ประดับเพชรสวิต ซี แซด ยี่สิบห้า เม็ด มูลค่า สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท มาพร้อมสร้อยคอสีทองลายหวาย ความยาว ยี่สิบสี่ นิ้ว มูลค่า เก้าร้อย บาท ยังไม่พอ ขอมอบให้ไปอีกกับรูปเหมือนหลวงพ่อรวย ขนาดพกพาติดตัว มูลค่า หกสิบ บาท ยันมหามงคลสีแดงผืนเล็ก มูลค่า ห้าสิบ บาท ธูปเสี่ยงทายบันดาลโชค จำนวน สาม ชิ้น พิเศษไปมากกว่านั้น ถ้าโทรมาตอนนี้เป็น เก้าสิบเก้า สายแรก รับเพิ่มไปบูชาอีก กับเลดหลวงพ่อรวย ลงยาแดง ยันพุทธซ้อน ขนาบด้วยไก่ เนื้อโลหะผสม เคลือบทอง ยี่สิบสี่ เค ขนาดยาว เจ็ด นิ้ว มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท รวมทั้งหมด เก้า ชิ้น มูลค่ากว่า สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท เพื่อเป็นการฟื้นดวงชะตาพลิกชีวิต เราให้คุณรับไปบูชาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีจำนวนจำกัด สองร้อย ชุดเท่านั้น เพียงโทรมาที่เบอร์ ศ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด สาม หนึ่ง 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 หรือเช่าบูชาง่ายๆ เพียงแอดไลน์ตาม คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านล่างหน้าจอ นั่งที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทาง
คุณผู้ชมครับในวันที่เรามีศรัทธาในวันที่ฟ้าเบื้องบนเนี่ยนะครับได้ดลบันดาลให้เรามีบารมีต่อกันได้มีโอกาสสักการะบูชาบารมีของหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับท่านอยู่ที่ตำบลดอนย่านางอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยากับเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่มีเยอะแยะมากมายจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับ
โอ้โห แล้วผู้ที่นำนะคะ ปาฏิหาริย์และก็ความร่ำรวยมาสู่พวกเรานะคะ ขอต้อนรับนะคะ คุณสวิชาติหรือพี่ขวัญของเราค่ะสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ค่ะ
สัวัสดีครับ
บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห
หน้าอิ่มเอิบอิ่มบุญมาก
ใช่ไหม
น้องกูดดี้
ครับผม
ก็ต้องบอกเลยว่าดูรวยจริงๆ
อ๋อ
โอ้
จริงค่ะ
ใช่
ขอบคุณครับ
รวยแล้วก็
ไหมฮะ
ขอบคุณครับ
รวยรวยรวยค่ะ
ขอบคุณครับ
อยากให้พี่ขวัญครับเล่าถึงประวัติของหลวงพ่อรวย
อ่าได้เลยครับ
ให้ฟังหน่อย
หลวงพ่อรวยเนี่ยนะครับ เราถือว่าเป็นเป็นระดับพระอาจารย์ที่อยู่ถึงสี่แผ่นดิน เพราะท่านเกิด
ครับ
อืม
ในในรัชปลายรัชสมัยรัชกาลที่หกนะ
ค่ะ
อ๋อ
ครับ เก้า ธันวาคมพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่
อื
ครับ
นะครับบวชเรียนตั้งแต่เป็นเณรบรรพชาจนเป็นพระภิกษุสงฆ์ก็ที่วัด
ม
อืม
ตะโกอำเภอภาชี
ครับ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ร่ำเรียนจนถึงเขาเรียกว่าปริยัติธรรมชั้นเอก
ครับ
เรียนจากพระอาจารย์ที่ในยุคนั้นอ่ะเป็นยุคที่พระอาจารย์เข้มขลังมากนะครับ
อืม
ครับ
ก็เรียกว่าเรียนตั้งแต่หลวงพ่อชื่นนะครับ วัดอำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยาวัดตะโก
อืม
อืม
เป็นผู้บวชเรียนให้นะครับเป็นศิษย์ของพระอาจารย์กล่ำนะฮะ
ครับ
แล้วก็มาเรียนกับหลวงพ่อแจ่มนะครับ
อืม ค่ะ
วัดแดงเหนือ ซึ่งวัดแดงเหนือเนี่ยเป็นวัดที่ถ้าพูดทุกคนรู้เนี่ยเรื่องมีดหมอเรื่องวิทยาอาคม
อืม อืม
เพราะฉะนั้นท่านจะเกล่งกล้าในด้านเข้าฌานปฏิบัติ
ครับ
และเรื่องปริยัติธรรมในเรื่องธรรมะพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่เป็นรองใครละครับ
ฮะ ครับโอ้โหถือว่าดีมากๆเลยนะ
โอ้โห ใช่ค่ะ
ผ่านไปร้อยปีแน่แล้วทีนี้ถามหน่อยว่าในรุ่นของการจัดสร้างเหรียญเสมารุ่นรวยเก้าสิบเก้าเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
อ่า ค่ะ
อันนี้ตั้งใจจะเปลี่ยนกับฉลองที่ท่านอายุครบ เก้าสิบเก้า ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเป็นรุ่นที่ทำรูปลักษณะเป็นใบเสมานะฮะทุกท่านน่าจะ
ครับ อ่าอ่า
อืม
รู้จักใบเสมาเพราะฉะนั้น
ครับครับ
รุ่นใดก็ตามนะครับที่ทำเป็นรุ่นแบบลักษณะใบ
อืม
อื
เสมาเนี่ยจะได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง
ม
เรียกว่าพอโปสเตอร์ออกจากวัดอ่ะก็
ค่ะ
อ่า
เกลี้ยงวัดและ
ครับ
แล้วเหรียญรุ่นนี้เนี่ยนะอักขระงดงามมากนะครับเป็นการเชิญอักขระที่ท่านนิยมก็คือเรียกยันพุทธสอนนโมพุทธายะไว้ที่สังคตินะครับแล้วมีคำว่า
โอ้โห อืม ค่ะ
เก้าสิบเก้า เป็นเลขไทยอยู่ที่สังคติ
อืม
ด้านหลังเนี่ยใช้ยันโบราณเลยเขาเรียกว่าพระเจ้าสิบหกพระองค์
ครับ
สมัยก่อนอาจารย์จะใช้ในการปลุกเสก
อืม
อืม
ใดๆก็ตามก็จะต้องอัญเชิญอันนี้แต่เราใส่ไว้ที่ด้านหลังเหรียญเลยล่ะครับ
ครับ
โอ้โห แล้วรุ่นนี้นะคะเขาหนุนดวงแล้วก็มีพุทธคุณด้านไหนบ้าง
อ่า
โอ้
คะ
ครับ
แน่นอนนามอันเป็นมงคล
อา
คำว่ารวยก็ต้องในเรื่องเมตตามหา
อ่า
อ
นิยม
ครับ
นะครับเป็น
า
อืม
ความเชื่อตั้งแต่โบราณแล้ว
ค่ะ
อืม
ถ้าเกจิอาจารย์ด้านใดมีความเมตตาก็จะหนุนในเรื่องโชคลาภแหละอันดับหนึ่งนะครับใครๆก็อยากจะมีสตางค์นะ
อ่า
นี่ใช่
ครับ
อันที่สองเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัย
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็ใส่ท่านองค์แขวนขึ้นคอแบบนี้แล้วก็จะ
ค่ะ
ไม่อยากทำอะไรโดยประมาทนะนะการเงินราบรื่น
อืม
อา
การงานสำเร็จ
ค่ะ
อืม
แคล้วคลาดปลอดภัยอย่างผมพอขึ้นคอหลวงพ่อรวยรู้จักท่านเนี่ยผมก็ติดตัวโดยตลอดและชีวิตผมนี่ก็
ครับ
อืม
เรียกว่าเป็นกราฟขึ้นอย่างเดียวเลยนะ
โอ
อืมนะฮะ
้
ก็เป็นเรื่องความเชื่อนะที่ผมศรัทธามากๆเลยล่ะครับ
ครับ คือคืออย่างนี้ครับไม่ไม่ใช่แค่พี่ขวัญอย่างเดียวนะคุณผู้ชมตัวผมเองก็ห้อยนะ
ค่ะ อา นี่
นี่อ่า
ของพี่ก็มีค่ะ
นี่แล้วคืออยากจะบอกว่าสำหรับตัวผมอันนี้ต้องพูดนะอันนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนิดนึงคืออยากจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าสิ่งที่ผมเจอมาเนี่ยมันมีบางช่วงของชีวิตอย่างที่พี่ขวัญเล่าให้ฟังว่ากราฟมันก็จะมีขึ้นมี
ใช่
อ่าถูก
ลง
ใช
ต้อง
อ่าทำงานแทบตายบางทีไม่มีงานช่วงโควิดเราที่ผ่านมาก็ไม่มีงานเลยแม่
่ อา
แต่พอรู้สึกว่าเอ๊ะอยากจะหาที่พึ่งทางใจ
อา
นึกถึงหลวงพ่อรวยแล้วเอามาห้อยวันหนึ่งก็ไหนๆไม่มีตังค์แล้วเอาตังค์ทั้งหมดเนี่ยไปไปวัด
อา <laughs> เออ
ไปทำบุญจ่ายหมดเลย เชื่อไหมแม่ไม่เกิน
ค่ะ อืม
สามสี่ วันนะขณะนั้นเนี่ยอยู่ๆมีเอเจนซี่ติดต่อมาให้มาทำงาน
โอ
นั่นเนี่ยแห้ละ
ชีวิตรอดฮะ
ใช
เราก็นึกถึงว่าเอ๊ะเราบูชาอะไรอยู่ก็กลับมามองหลวงพ่อรวยหรือเปล่าเพราะว่าใจ่เราเนี่ยนึกถึงองค์ท่านตลอดเลยนะ
่ ค่ะ นี ค่ะ
ถึงเวลาก็มีงานเข้ามา
ข้าราช
อื
เบื้องหลังของเศรษฐีเมืองไทยข้าราชการที่ยศใหญ่ๆไปล้วงคอดูได้
ม ค่ะ
ครับ
โอ้โฮ
หลวงพ่อรวยทั้งนั้น
ฮะ
ไม่ก็ต้องใส่เลสหลวงพ่อรวยเ
ครับ
ค่ะ
พราะฉะนั้นผมว่าประสบการณ์อย่างเงี้ยทุกท่านต้องหาได้ด้วยตัวเองหรือแค่ search Google นะครับตอนนี้
อืม ครับ
ง่ายมากที่สุดนะสังคมแบบเราสังคมความรู้เข้า
อืม ครับ
Google เท่านั้นเองเขียนว่าหลวงพ่อรวยปาฏิหาริย์ผมว่าคุณอ่านไม่หมด
ครับ
โอ้โฮแล้ว
ถูกเยอะมาก
แล้วที่สำคัญนะคะเขาบอกเลยนะคะว่าเหรียญหลวงพ่อรวยนี่นะคะเป็นของแท้แล้วก็ของจริงนะคะ
ฮะ ครับ ใช
มาจากวัดแล้วก็ผ่านพิธีพุทธาภิเษกด้วยนะคะเมื่อวันที่เท่าไรคะพี่ขวัญคะ
่
อันนี้ยืนยันและการันตีว่าเป็นเหรียญแท้จากวัด
ค่ะ
อืม
ตะโกนะครับ
ครับ
อืม
มีพิธีพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
ครับ
ที่มหาเจดีย์สิทธาจารย์วัดตะโกมหาเจดีย์นี่เป็นมหาเจดีย์สีทองนะด้านหลังโบสถ์
อ่า
จะ
อืม
เขาเรียกว่าประดิษฐานร่างที่ไม่เน่าไม่เปื่อยของท่าน
ใช่ใช่
โอ
สำหรับผมถือว่าเป็
ใช่
้
นพระอรหันต์ที่ร่างไม่เน่าไม่เปื่อยและก็เป็นการปลุกเสกต่อหน้าร่างท่านนะครับ
ใช่ อืม
ค่ะ
มีประชาชนข้าราชการเรือนหมื่นเลยนะอยู่ในพิธีและมีท่านเจ้าคณะจังหวัดด้วยของ
ครับ อืม ครับ
อืม
พระนครศรีอยุธยานายอำเภอผู้ว่าคือมากัน
อืม ครับ
ครบครันเพราะฉะนั้นเหรียญอย่างเงี้ยพลาดไม่ได้นะ
ถูกต้องใช่คุ้มค่ามากๆและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมไม่ต้องเดินทางไปไกลถึง
โอ
ถูกต้องครับ
พระนครศรีอยุธยา
ใช
พอมาถึงตรงที่นี่ที่ช่องนี้เนี่ยก็ได้เช่าบูชาไปแล้วเป็นของแท้ออกจากวัดแน่นอนคุณผู้ชมและแน่นอนนะวิธีการดูเหรียญหลวงพ่อรวยเนี่ยนะฮะเขาให้ดูยังไงครับ
่ ค่ะ
โอ้นี้รุ่นนี้สบายใจได้เลยนอกจากพิมพ์คมชัดนะครับของปลอม
ครับ
อืม
จะเบลอนะคุณผู้ชม
ครับ
ค่ะ
และตัวอักษรจะไม่ชัดเจนหน้าหลวงพ่อก็จะไม่ไม่มีริ้วรอยหรืออะไรก็ตามที่ดูแล้วเบลอๆนะครับแต่รุ่นนี้เนี่ยเป็นของแท้จากวัดแล้วเนี่ย
อืม
อ่า
พิมพ์คมละนะครับรูปเสมาสวยงามพุทธศิลป์งดงาม
ครับ อืม
พอพลิกด้านหลังนะครับคุณจะเห็นคำว่ารวยชัดๆซึ่งเป็นเป็นเหมือนกับโลโก้หรือสัญลักษณ์ขององค์หลวงพ่อนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีไก่ขององค์หลวงพ่อที่ถ้าเป็นปริศนาธรรมจะบอกไว้ว่าให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยตื่นแต่เช้าทำมาหากินคล่องเหมือนไก่อะนะจิกเงิน
อ่า
อ่าค่ะ
จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บตลอดมานะครับและที่ผมบอกมีอักขระที่เป็นยัน
ครับ
ค่ะ
พระเจ้าสิบหกพระองค์อันนี้สำคัญมากนะครับ
อืม
และด้านบนตรงขั้วจี้คุณจะเห็นการตอกโค้ดมือคำว่ารวยในทุกๆเหรียญ
อ
ครับ
คือตำแหน่งเดียวกัน
ืม
อืม
อยู่ด้านตรงขั้วจี้นะแต่อาจจะเยื้องไปบ้างเล็กน้อยเพราะว่าตอกมือ
อืม
ค่ะ
และมีโค้ดเลขหกหลักในแต่ละเหรียญเลขไม่เหมือนกันเพราะว่าเป็นการ
อืมอืม
run number เพราะฉะนั้น
อื ม
ครับ
เลขหกหลักนะครับฟังดีๆหกหลักก็แต่ละท่านก็จะมีเลขหกหลักนะครับเป็นของตัวเอง
อ่า
โอ้ยพี่ขวัญจ๋าอยากรู้นะคะว่าเหรียญหลวงพ่อรวยเนี่ยที่หลายๆคนนะคะบูชาไปเขาบอกว่ามีปาฏิหาริย์จริงๆนะคะบางคนนะคะรอดชีวิตมาได้เพราะหลวงพ่อ
อ่า นะครับ ครับ อืม
ถูกต้อง
รวยจริงไหมคะ
ถูกต้อง
อันนี้นะครับในภาพข่าวไปดูได้เลยมีผู้หญิงคนหนึ่งนะขับรถแล้วก็โดนรถชน
อืม อืม
รถชนรถไฟมาชนตึ้ม
อืม
อุ้ย
ไม่เป็นอะไรเลยแล้วเขาบอกว่าเขา
ค่ะ
อืม
รอดมาได้เพราะหลวงพ่อรวยอันนี้ข่าวนี้ไปดูได้
ฮะ
ค่ะ
และไอ้เรื่องที่ถูกฉลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับ ครับ
คุณไปดูได้เยอะแยะมากๆในเรื่องเหล่านี้ครับประสบการณ์ตรงโดยตรงถ้าใครอยากจะมีโมเมนต์แบบนั้นนะผม
อ่า
ค่ะ
ว่าก็ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้แหละครับ
อ
ครับแน่นอนืฮะอยากจะให้พี่ขวัญบอกถึงสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ม
ครับผม
ที่มีความรู้สึกศรัทธาในหลวงพ่อรวยด้วยนะครับว่าวันนี้เนี่ยเรามีการมอบของบูชาแบบนี้อย่างไรได้บ้างครับ
ค่ะ
พูดถึงราคานะครับผมว่าผมไม่ได้ไม่ได้ ไม่เรียกว่าไม่ได้ทำกำไรกำไรอะไรเลยเป็นราคาที่มากันแบบราคาดีมากๆเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ครับ
โอ
ครับ
แต่พูด้เน้นย้ำว่าเก้าสิบเก้าสายแรกเท่านั้นคุณจะได้รับเลสข้อมือนะครับเป็นอักขระแบบนี้สีแดง
อืม
อืม
อ่า
ลงยาสวยงามมียันพุทธซ้อนมี
ค่ะ
ครับ
ไก่ของหลวงพ่อรวยนะครับ
อืม
เคลือบทอง ยี่สิบสี่ เค สวยงาม
อืม
ค่ะ
ขนาดความยาวเจ็ดนิ้วเนี่ยแค่โทรมาให้ทันเท่านั้นเองนะ
อืม ถูกต้องอย่างที่บอกนะคุณผู้ชมนอกจากเหรียญเสมารุ่นรวยเก้าเก้าแล้วเนี่ยอันนี้เป็นของแท้ออกจากวัดต้องเน้นย้ำนะและที่สำคัญนะสำหรับตัวกรอบของเขานี่ก็ดูดูดีแล้วเพราะว่าเขาเคลือบทอง
อืม ค่ะ ใช
ยี่สิบสี่เค
่
ทอง ยี่สิบสี่ เค เนี่ยนะคุณผู้ชมเทียบเท่ากับทองแท้เนี่ยนะเกือบเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ
นะ แล้วตัวเพชรเนี่ยเป็นเพชรสวิตฝัง ซี แซด เนี่ยเพชร ซี แซด ก็อย่างที่บอกว่าเวลามันสะท้อนไฟมันเล่นไฟมันวิบวับวิบวับสวยมาก
เล่นไฟสวย ยี่สิบห้า เมตรนะ
ใช่นะฮะ
โอ้โหเยอะมาก
แล้วที่คอผมนะคุณผู้ชมอยากให้เห็นแบบนี้มันเป็น โลหะที่ชุบเคลือบทองแบบนี้เหมือนกัน
ค่ะ
ยี่สิบสี่ เค เหมือนกันนะคือสวยงามมากอันนี้ยาว ยี่สิบสี่ นิ้วนะแล้วอย่างที่บอกนะเมื่อกี้พี่ขวัญบอกแล้วว่าเลทที่ผมใส่อยู่เนี่ยมันดูเป็นอาเซียมันดูแบบดูดีและดูแน่นอนว่าดูดีไม่พอดูคุ้มครองเราดีด้วยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยกับเหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นรวย
เออ ถูกค่ะ
เก้าเก้า นั่นเองครับ
รวยจริงๆค่ะ
รวย ปาฏิหาริย์
ท่านให้โชครวยสุดๆเลยค่ะ
บูชาแล้วรวยจ้า
ปาฏิหาริย์จริงๆค่ะ
แคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางสบายใจ
บอกเลยเซตนี้รวยแบบปาฏิหาริย์เลยค่ะ
เอาละค่ะ รีบนะคะ บูชาก่อนใครนะคะ ชุดหลวงพ่อรวยปราสาททิโกเหรียญเสมารุ่นรวย เก้าสิบเก้า นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่นี่ที่เดียวที่แรก Rabbit shopping ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับชุดหลวงพ่อรวยปราสาทที่โกนะครับเป็นเหรียญเสมารุ่นรวย เก้าสิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่นะครับมูลค่าบูชาปกติเนี่ย สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทพิเศษนะครับเพื่อเป็นของขวัญสำหรับคุณพ่อคุณแม่และผู้ที่นับถือหลวงพ่อรวยนะครับวันนี้จัดให้ในบูชาในราคาเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นจำกัด สองร้อย สายแรกต่อรายการเท่านั้นนะครับ
ตั้งแต่ขายอาหารมานะคะ ยังไม่เคยเลยที่จะได้กำไร ขายพอแต่พอประทังชีวิต แต่ตั้งแต่ไปเช่าเหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นเสมารวยเก้าสิบเก้านะคะ เชื่อไหมคะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ กำไร ปังปังปังทุกวันไอ้ที่เคยขาดทุนคืนทุนหมดแล้วค่ะ
เป็นคนที่ชอบเดินทางนะคะ ก่อนหน้านี้ได้ไปเช่าชุดหลวงพ่อรวยรุ่นเสมารวย เก้าสิบเก้า ปี หกสี่ มาติดรถไว้ วันนั้นน่ะได้เดินทางไปต่างจังหวัดน่ะได้เกิดอุบัติเหตุนะคะรถลงข้างทางเลยค่ะ แต่คุณเชื่อไหมคนในรถไม่เป็นอะไรเลย ปลอดภัยทุกคน ดิฉันเชื่อว่าคงเป็นเพราะบารมีของหลวงพ่อรวยแน่ๆเลยค่ะ
หนูเป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ เมื่อก่อนไลฟ์สดไม่มีคนเข้ามาดูเลยจนกระทั่งเช่าบูชาชุดหลวงพ่อรวยรุ่นเสมารวย เก้าสิบเก้า ปี หกสี่ มานะคะ ตอนนี้ยอดขายมีทุกวันเลยค่ะ ปังๆค่ะ
ปกติทำงานขับมอเตอร์ไซค์อยู่บนท้องถนน บ่อยครั้งที่จะเจออุบัติเหตุ เจ็บตัวตลอดตั้งแต่ได้บูชาหลวงพ่อรวย เหรียญเสมารุ่นรวย เก้าเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รู้สึกอุ่นใจแคล้วคลาดปลอดภัยสำหรับการเดินทางมากครับ แต่ก็ต้องขับขี่อย่างมีสติด้วยนะครับ
ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยโชคลาภ ร่ำรวยทันใจ ต้องบูชาชุดหลวงพ่อรวยปาสาธิโก เหรียญเสมารุ่นรวย เก้าสิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระอาจารย์เกจิชื่อดังแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ในชุดบูชานี้ประกอบไปด้วย เหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโก เหรียญเสมารุ่นรวย เก้าสิบเก้า ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ พร้อมกล่องเลี่ยมในกรอบทองเสมา สุมหน้าสิงเคลือบทอง ยี่สิบสี่ เค ประดับเพชรสวิต ซี แซด ยี่สิบห้า เม็ด มูลค่า สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท มาพร้อมสร้อยคอสีทองลายหวาย ความยาว ยี่สิบสี่ นิ้ว มูลค่า เก้าร้อย บาท ยังไม่พอ ขอมอบให้ไปอีกกับรูปเหมือนหลวงพ่อรวย ขนาดพกพาติดตัว มูลค่า หกสิบ บาท ยันมหามงคลสีแดงผืนเล็ก มูลค่า ห้าสิบ บาท ธูปเสี่ยงทายบันดาลโชค จำนวน สาม ชิ้น พิเศษไปมากกว่านั้น ถ้าโทรมาตอนนี้เป็น เก้าสิบเก้า สายแรก รับเพิ่มไปบูชาอีก กับเลดหลวงพ่อรวย ลงยาแดง ยันพุทธซ้อน ขนาบด้วยไก่ เนื้อโลหะผสม เคลือบทอง ยี่สิบสี่ เค ขนาดยาว เจ็ด นิ้ว มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท รวมทั้งหมด เก้า ชิ้น มูลค่ากว่า สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท เพื่อเป็นการฟื้นดวงชะตาพลิกชีวิต เราให้คุณรับไปบูชาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีจำนวนจำกัด สองร้อย ชุดเท่านั้น เพียงโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด สาม หนึ่ง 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 หรือเช่าบูชาง่ายๆ เพียงแอดไลน์ตาม คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านล่างหน้าจอ นั่งที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทาง
รวยจริงๆค่ะ
รวย ปาฏิหาริย์
ท่านให้โชครวยสุดๆเลยค่ะ
บูชาแล้วรวยจ้า
ปาฏิหาริย์จริงๆค่ะ
แคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางสบายใจ
บอกเลยเซตนี้รวยแบบปาฏิหาริย์เลยค่ะ